ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเชิดและทีมงานมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง กับถัง สะพายสีนะครับ เป้ตัวนี้ก็น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ อาร์ ดี สิบ ซีซี นะครับ
สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรครับ
ฝาบรรจุ ได้แปดซีซี
ฝาตัวนี้ก็แปด ซีซี นะครับ
อ่าเราก็ใช้ฝากว่าๆแต่ถ้าฝาเขียวนั้น ยี่สิบเจ็ด ซีซี
วันนี้เราก็จะมาทำการฉีดพ่นกับกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่พันธุ์อะไรครับเนาะ
พันธุ์กำแพงเพชรค่ะ
พันธุ์กำแพงเพชรเนาะ
ใช่ค่ะ
กล้วยนี้เราปลูกมาประมาณเท่าไหร่ละ
น่าจะประมาณเกือบหนึ่งปีนะคะ
หนึ่งปีเนาะเริ่มให้ลูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เริ่มให้ลูกแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
โอ้ลูกออกแบบออกแบบเต่งตึงมากเลยนะคะ เนี่ย
สวยไหม
สวยค่ะ
ครับ ต้นก็ รู้สึกกล้วยจะแตกหน่อแตกดีเนาะ
ใช่ค่ะ แตกหน่อดีแล้วก็ใบเขียวด้วยค่ะ
นอกจากเราจะฉีดพ่นแล้วเราก็หยอดโคน
หยอดโคนใช่ค่ะ
เนาะ
ใช้วิธีการหยอดโคน
ทุกๆห้าวันนะ
ทุกๆสิบห้าวันค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะสาธิตการฉีดเลยเนาะ ครับ
สาธิตการใส่
ทีมงาน
อาร์ ดี ก่อน
ใส่ไปแล้วครับ
ใส่ไปแล้ว โอเค และ ฉีดพ่น
ฉีดพ่น
ฉีดฉีดอย่างไร ปรับปรับให้เป็น ละออง เยอะๆเออปรับให้ฟุ้งนะครับ เออ แล้วพ่นดินด้วยนะเออรอบ รอบทรงพุ่มก็คือรัศมีปลายใบตกที่ไหนก็พ่นไปให้ถึง
ครับโอเค ครับนี่ก็ฉีดพ่นก็จะประมาณนี้เนาะ
ง่ายๆเนาะ
ฉีดรอบๆต้นให้ทั่วต้นแล้วก็รอบๆโคนนะครับ รัศมีของ ราก พืชแต่ละรากแต่ละ
อ่า
ชนิดนะครับ มันก็จะออกมาไกลเราก็ต้องฉีดไกลๆหน่อยก็ได้ ครับนี่คือการฉีดพ่นนะครับ
หาซื้อหา ได้ที่ไหน
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งของเรานะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม นะคะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สี่ เจ็ด สาม ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ห้า หก สี่ แปด แปด ครับ ติดต่อสอบถามหรือ พื้นที่ใกล้เคียงต้องการโดรนไปบิน ก็ได้นะครับ ช่างเชิดประจำมูลนิธิดรกรสุขเกษมนะครับ
เรามีโปรโมชั่น ถ้าซื้อหนึ่งขวดเรา บินโดรนฟรีใช่ไหมคะ
บินโดรนฟรีหนึ่งครั้งครับสิบไร่
หนึ่งครั้งสิบไร่นะคะ
ครับ
พี่พี่ฝากเบอร์หน่อยค่ะ
เรา
ค่ะ เอค่ะ ศูนย์หกสี่เจ็ดสามเก้าสี่แปดสองสองค่ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าหกสามค่ะ
ครับ ครับ
พื้น พื้นพี่เชิดพื้นที่ระวังและใกล้เคียงเนี่ยที่ตรงไหนคะ กำหนดพิกัดให้เขาด้วย
ในในเขตอุตรดิตถ์ในอำเภอตรอน
ค่ะ
ได้ครับ โทรติดต่อได้ครับ ครับหลังจากฉีดกล้วยแล้วเราก็จะไปทำการสาธิตพ่นอะไรอีก
ต่อไปเราจะสาธิตการพ่นทุเรียนค่ะ
ทุเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะที่สวนเราก็มีหลายพืชเนาะ
ใช่ค่ะ มีหลายพืชสวนเลย
ครับ ไปกันครับ
ตามมาเลยค่ะ